สี่คิว นี่ยี่สิบสี่คิวนะครับ แรงนั้นไม่เกินร้อยสิบ เครื่องยี่สิบสี่คิวคูณอะไรนะตอนนี้สามสิบลิตรต่อนาที ระบบก็ประมาณนี้ครับ ปั๊มประมาณอยู่นะครับเหยียบ เหยียบคลิป ปั๊ม ซี เอ็น พี นี่กำลังตั้ง แล้วก็มีมัน มันกันแม่งประตูสามบานสามขุนสาม อ่า ประตูประตูประตูมันอยู่ อ่า คลิปนี้
อ่าพอลังปักมันขึ้นไปแล้วนี่มันมาร์กไปแล้ว
อ่าเอาลงเอาลงมาเลย
มาร์กไปแล้ว
ลงมาเบาเบา อ่าประมาณนี้ อันนี้ประมาณนี้ได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นร้อยลิ
ใหญ่ ไม่ไม่รวยก็อยู่ไม่
เนี่ย
เห็นบท เนี่ยรวยก็บท
ครับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นร้อยลิ
อ่า อ่ากดคือวัดแรงดันใช่ไหมนี่
ใช่ครับตรวจสอบอินปูน ตามผมจะมาว่า เมื่อไรตึงอีกถึงเวลาการล้างใช่ไหม
ครับ
ตกล่างตั้ง
ครับ
วันนั้นตอนนั้นมาเทศ อันนี้ป้าน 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 อันนี้ยับไม่ก่อยไม่ก่อยป้าน
ครับ
นะจับจับที่นี่มานะอันนี้คือไม่ป้าน
อ่า อ่า
ถ้าเป็นที่นี่ คือตกล่าง
ครับ
ที่นี่นะ
อ่า
จับจับจับที่นี่นะตั้งงานนี่คือน้ำน้ำมาจากก๊กนะ
อ่านำมาจากก๊ก
นี่คือวิธีการวิธีการเทสอ่าเลซินเอ้ยเทสเทสอินปูน
เตรียม
จะไม่เหม็นนะนี่คืออินปูนนะตัวนี้จะไม่เลยว่านี่คือตัวเทสอินปูน
อ่า อ่า ช่วงยศอ่า
อ่า อันนี้ปันนี้คือได้อินปูนไม่มี เทียบปันนี้
อ่าจออ่าเอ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 าอันนี้มามาเทียบที่ไหน
อันนี้คือได้ ครับอันนี้คือป้านได้ยังไม่ต้องล่างมัน นี่นะตัวเทสเลยนะ
อ่าหกจุดห้าถึงไม่เกินแปดจุดห้าอ่า
อ่าไม่เกิน ตั้งแต่นี้การติดที่ว่าปลอมใกล้เลย
ครับ
เรามาติด
ปริมาณอ่ามินมันเต่ากัน
เหมือนกันครับ
อ่า อืม
อันนี้ปันนี้คือ
สามยศ
ที่เรานำมาเทียบอันนี้ทีนี้อ่านี่
อ๋อมาเป่งเป่งน้อยน้อยแล้วก็มาเทียบซี่
ครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้อันนี้คือพันอยู่เลยเข้าใจหายก็คือพิษนี่คือเรทัศน์ว่าเข้าใจเป็นนี้ว่านะ
อ่า อืม
นะครับนี่